ไปเที่ยวให้สบายใจในวันหยุดยาวปีใหม่ โดยการเติมวิตามินต้นไม้ เพื่อที่ว่ากลับมาต้นไม้เราก็ยังสดชื่นอยู่จ้า Lifestyle by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเราทักทายกันเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันสิ้นปีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้ป้าทันก็จะมาบอก สูตรเด็ดเคล็ดลับของป้าทันในการที่เราจะออกไปต่างจังหวัดนะจ๊ะสำหรับคนปลูกต้นไม้ไม่มีใครอยู่บ้านเนาะ เราก็จะมาบำรุงน้องก่อนที่เราจะได้รดน้องเขาหลายวันนะจ๊ะ เคล็ดลับวันนี้ของป้าทันก็มี คือ เราไปเที่ยวแต่ว่ามันไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ให้เราใช่ไหมพี่น้องจ๋า ป้าทันก็เลยจะมาบุบำรุงน้องก่อนที่เราจะ ไปเที่ยวให้สบายอกสบายใจพี่น้องจ๋า สูตรเด็ดของป้าทันก็คือ นมสดจ้าอันนี้ป้าทันไม่ได้สปอนเซอร์นะ แล้วก็ ผงชูรสจ้าแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง ก็เป็น ป้าทันก็ดูสูตรหลายหลายหลายช่องที่เขาใช้สูตรนี้มาเนาะแต่ว่าป้าทันก็ใช้ของป้าทันตลอด มีเพื่อนถามป้าทันเสมอว่า ทำไมเลี้ยงได้สวยจังเลยเลี้ยงได้ใบสวยมากเลยป้าทันก็นี่จ้า เป็นสูตรของป้าทันอันนี้ก็จะเป็นพวกเร่งรากลำต้นแข็งแรงตรงนี้ก็จะเป็นสูตรเร่งรากแล้วบางทีอาจจะได้ ของแถมมาเป็นพวก ใบด่างมาด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี้เราก็จะไปดูว่าป้าทันผสมยังไง ป้าทันก็จะใส่นม นมสดเนี่ยจะประมาณ สองฝาจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำก็ประมาณห้าลิตร ห้าลิตรต่อสองฝา ถ้าเราต้องการที่จะเลี้ยงไม้เป็นไม้ด่างนะ ก็ก็เพิ่มความเข้มข้นของนมสดเข้าไปอีกจ้า แต่ว่าป้าทันเนี่ยจะบำรุงโดยให้วิตามินเขาไว้ก่อนระหว่างที่ป้าทันไม่อยู่บ้านเนาะ ก็ ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อน เครื่องดื่มชูกำลัง สองฝาจ้ะพี่น้องจ้า สูตรนี้กลับมาต้นไม้ก็ยัง สดชื่นอยู่จ้าแล้วเราก็คน เราก็จะได้น้ำสูตรบำรุงรากใบแข็งแรง ให้ความชุ่มชื้น กับดิน ตอนที่เราไม่อยู่บ้านจ้า
Yeah, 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 yeah.
Yeah. Ooh. Yeah. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold tripping, maybe I'm sick of being chased. I just want the love, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, no. She moves like a dancing queen, she's attending for wings, and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. You're the best is best, but my love still doesn't away. Hey, hey. Don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes me drown. But what you want, what makes you bad.
จะเอ ยังอยู่
And give me a chance to make things right.
เหรอจ๊ะ เจ้า กบน้อย
But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke.
เดี๋ยวฉันจะให้อาหารนะ
Well, isn't funny, can't stand no more.
เป็นนม กับ
Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love.
กระทิง แดง
What makes you happy is what makes you drown.
อยู่นี้แหละอย่าไปไหน
But what you want, what makes you bad.
เออ
And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while.
น่ารักนะเนี่ย
It was a part of a silly joke.
ไม่มีที่อยู่อ่ะ
Well, isn't funny, can't stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love.
ไม่มีที่อยู่เหรอ เจ้ากบ ไม่มีที่อยู่
What makes you happy is what makes you drown. But what you want, what makes you bad. And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke.
เจ้ากบ น้อยไม่มีที่อยู่เหรอ จ๊ะ
Well, isn't funny, can't stand no more.
นี่บันไดเศรษฐีเลี้ยงตั้งแต่บันไดเศรษฐีเลี้ยงตั้งแต่ต้นแค่นี้จ้าตอนนี้มันก็แตกหน่อออกมาแล้วเนี่ยเป็นหัวแล้ว
Maybe you just need a little time to be yourself. Don't lie to me. Maybe you deserve to clear your mind. Don't lie to me. About me. Don't lie to me. Maybe you just need a little time. Don't lie to me. Don't lie to me. Maybe you deserve to clear your mind. Don't lie to me. About me, your friends
ต้นนี้นะตอนแรกมันจะตายแล้วเนี่ยป้าทันต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูง โอ้ใบบอนหัก มันหักพี่น้องจ๋ามันติดลวด โอ้ my god ใบบอนป้าทันมันติดลวดโอเคออกมาตรงนี้ อืม มันติดลวด ลดเยอะๆก่อนจะไม่อยู่หลายวัน ที่เรือนนอกเรือนในมีหมด มาถึงตรงนี้แล้วป้าทันก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับเพื่อน ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลา สำหรับเพื่อนใหม่ป้าทันฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปของป้าทันด้วยจ้าขอบคุณจ้า Thank you for watching.
Happy New Year พี่น้องจ้าขอให้มีความสุขความเจริญในทุกๆด้านจ้าขอให้คลิป
เอ๊ะยังไงพี่น้องจ้า
ปังปังทุกบ้านทุกช่องเลยจ้า
มันแทงใบขึ้นมา
Happy New Year จ้า
แต่ถามว่าด่าง ยังนะจ๊ะพี่น้องจ้ายังไม่รู้ว่ามันด่างหรือเปล่า จันเขียว จันเขียวจันเขียว โหยะ โหยะของป้าทัน โหยะ